อันนี้บอกพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศให้ทราบว่า มีคนคนหนึ่งใน5คน มารับสารภาพแบบหมดเปลือก เรียบร้อยแล้วนะครับ
อัจฉริยะไลฟ์สดเล่าเหตุการณ์แตงโมตกเรือเผยตอนนี้มีคนสารภาพหมดเปลือกแล้ว1 คน เมื่อวันที่ 6 มีนาคม นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ไลฟ์สดผ่าน YouTube ช่องโคนันเมืองไทยเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาโดยเริ่มต้นจากการกล่าวถึงคำพูดของนายสันทนประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาลว่าตนมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีราคาและไร้สาระมากบางเรื่องบางราวกระทบจิตใจของคนที่รักแตงโมการพูดแบบนี้เป็นการดูหมิ่นเข้าใจผิดว่าแตงโมไปทำอะไรแบบนั้นและว่าอย่าพูดอะไรที่ไม่รู้จริงแล้วเขาเสียหายให้มาฟังที่ตนพูดดีกว่าพูดของจริงในส่วนเรื่องของแม่แตงโมออกรายการโหนกระแสใครไปออกรายการถ้าพูดไม่ระวังก็จะตกเป็นเหยื่อทันทีพลาดเป็นพรสวรรค์ของหนุ่มกรรชัยที่ทำให้การพูดแล้วเป็นดราม่าได้เรื่องการให้อภัยวันนี้คุณแม่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นอยากให้แม่ฟังและคิดอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปและว่าไม่ใช่คนมีอิทธิพลจ่ายเงินแล้วจบต้องพิสูจน์แล้วว่าเป็นคนทำผิดผิดแบบไหนตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเราต้องการพิสูจน์ว่าแตงโมเสียชีวิตจากอะไรโดยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ นายอัจฉริยะยังบอกด้วยว่าอยากให้คดีนี้เสร็จสิ้นก่อนการทำพิธีศพของน้องแตงโมที่จะจัดขึ้นวันที่ 11-13 มีนาคมและสิ่งที่จะบอกเรื่องคืนวันเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นคือมีแซนกับแตงโม2คนส่วนคนที่อยู่กลางเรือคือจ๊อบกระติกโรเบิร์ตและปอโดยโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือมีปอสอนอยู่เพราะโรเบิร์ตขับเรือไม่แข็งคนที่ยืนยันคือทั้งแซนและจ๊อบและกระติกยืนยันว่าโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือโดยมีปอประกบคู่มีการดื่มไวน์ประมาณ6ขวดส่วนคนรินไวน์เห็นอยู่ในคลิปส่วนมีคนทำให้แตงโมตกน้ำหรือไม่เดี๋ยวให้ตำรวจแถลงหลังจากมีการแจ้งว่าแตงโมตกน้ำทุกคนบนเรือรู้แล้วก็วนเรือกลับไปหาในระยะเวลา2ชั่วโมงแต่ช่วง15นาทีแรกปอติดต่อส่ง IG โทรศัพท์หาทนายความตำรวจ2ชั่วโมงผ่านไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือทั้งหมดด้วยความกลัวความผิดกลัวเมียอะไรก็แล้วแต่ตามสัญชาตญาณทุกคนจึงทิ้งแตงโมไว้ในน้ำเพราะเชื่อว่าแตงโมเสียชีวิตแล้วและนำเรือขึ้นบกที่อู่ต่อเรือเพราะทุกคนมั่นใจว่าแตงโมเสียชีวิตแล้วไม่ช่วยหาแล้วแล้วก็การเอาขวดไวน์แก้วไวน์ทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อทำลายหลักฐานว่าเมาแล้วขับเรือพอขึ้นมาบนบกก็มีบุคคลเพิ่มเติมมาไปวางแผนที่ปั๊มเชลปอก็สั่งให้ทุกคนลบข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับแตงโมหลังจากการลบไปแล้วก็ให้ทุกคนแยกย้ายกลับบ้านโดยไม่สนใจแตงโมเลยทั้งๆที่จริงแล้วควรรออยู่ที่ท่าเรือแต่เพราะเมาและกลัวความผิดและทุกคนก็กลับไปพัก หลังจากหายไปเกือบ2วันระหว่างที่หายไปปอก็ติดต่อทนายความ2ชุดชุดแรกที่สุขุมวิทมีการแนะนำและปอได้บอกว่าเย็นวันนั้นได้นัดทนายคนดังคนหนึ่งที่กำลังออกมาพ่นอยู่ตอนนี้ทนายชุดแรกก็เลยไม่พอใจที่ติดต่อทนายอีกคนดังกล่าวปอได้นัดทนายความคนดังที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่นนทบุรีและได้ถอนชุดแรกที่สุขุมวิทออกไปหลังพูดคุยกันแล้วปอก็รับไม่ได้กับคำแนะนำเลยไม่จ้างทั้ง2ชุดหลังจากนั้นได้ไปปรึกษาทนายอีกหลายคนเพราะอย่าลืมว่าเป็นลูกเขยนายพลตำรวจในกลุ่มนี้มีลูกตำรวจอีกคนนึงหลังจากยืนยันศพแตงโมพวกนี้แอลกอฮอล์ก็เจือจางแล้วตำรวจก็ส่งไปตรวจเลือดเพื่อหาแอลกอฮอล์ว่ามีปริมาณเท่าไหร่มีสารเสพติดหรือไม่หลังจากขึ้นเรือมาแล้ววางแผนบนบกกระติกในฐานะผู้จัดการกับเกรงกลัวปอโดยยอมปกปิดข้อมูลเพื่อให้แตงโมเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเพราะถือว่าไหนๆก็ตายไปแล้วเอาคนอยู่ให้รอดก่อนเพราะทุกคนกลัวคดีเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ทุกคนไม่เชื่อเรื่องที่คนเหล่านี้พูดรวมทั้งเรื่องของปัสสาวะด้วยการที่ตำรวจมาทำคดีนี้การรวบรวมพยานหลักฐานไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการทำงานต่างคนต่างทำงานสืบสวนทางพิสูจน์หลักฐานไปทางทำให้เกิดความล่าช้าเกิดความสงสัยตนอยากให้ทั้ง5คนไปจำลองเหตุการณ์บนเรือจริงโดยเฉพาะแซนและใครนั่งอยู่ตรงไหนนายอัจฉริยะกล่าวว่าเมื่อวันที่ 5 มีนาคมมีคนรับสารภาพแล้ว1คนแต่สิ่งที่สารภาพวันนี้กับสิ่งที่พูดวันแรกต้องมีอันไหนจริงอันไหนเท็จต้องมีนิติวิทยาศาสตร์รองรับเริ่มตั้งแต่เกิดอะไรบนเรือเกิดแล้วไปทำอะไรที่ไหนติดต่อกับใครเป็นการสารภาพหมดเปลือกหมดไส้หมดพุงตอนนี้ตำรวจประชุมวางแผนและเริ่มดำเนินการไปค้นจุดที่สารภาพว่าเอาขวดไวน์และแก้วไวน์ทิ้งไว้ตรงไหนหาตรงจุดที่ให้การมาแล้วแต่ยังมีอยู่1คนวันนี้ยังไม่เคยสารภาพอะไรเลยคือไม่ให้การอะไรเลยดังนั้นตำรวจจะต้องเร่งมือทำงานวันนี้ทราบว่ามีการตั้งคณะสืบสวนสอบสวนและมีการใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มารองรับการสารภาพของผู้ต้องหาคนหนึ่งที่ใช้เวลาในการสารภาพ 4 ชั่วโมงตำรวจก็ต้องไปพิสูจน์ความจริงว่าเป็นไปได้หรือไม่เชื่อว่าภายใน 2 วันนี้คนไทยทั้งประเทศจะเห็นการทำงานของตำรวจมากขึ้นเห็นความคืบหน้ามากขึ้นก่อนจะตบท้ายว่าลูกผู้ชายทำผิดต้องกล้ารับผิดเป็นลูกเขยนายพลตำรวจอย่าทำให้เสียชื่อลูกผู้ชายเมื่อเกิดแล้วทำผิดแล้ววันนี้ยังไม่สายที่จะออกมาขอโทษสังคมขอโทษแตงโมและครอบครัวที่สำคัญพูดความจริงเพื่อให้คดีนี้จบอย่างเรียบร้อยให้ทันกับพิธีของแตงโม
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ